พี่ใหม่ถึงคลองวาฬแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ซี แอล ซี หนึ่งนาทีกับพี่ใหม่ค่ะ พี่ใหม่อยู่ที่คลองวาฬ เป็นคลองวาฬที่พี่ใหม่อยากมามานานแล้วค่ะ แล้วก็พี่ใหม่ได้จอดรถแล้วนะคะ จอดที่บ้านของคนที่เพิ่งรู้จักเมื่อกี้ค่ะ ขอดิวเขาค่ะ ให้เสียบไฟได้ พอดีเรามีห้องน้ำเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตลาดที่คลองวาฬค่ะ คลองวาฬเป็นแบบนี้ค่ะ เป็น เป็นที่เล็กๆค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นที่ที่มีอะไรซ่อนอยู่เยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปพาเที่ยว พรุ่งนี้เช้าจะไปตลาดเช้าด้วย มาอยู่คลองวาฬกันค่ะวันนี้ รถจอดตรงนั้น รถจอดตรงนั้น ไปตลาดกัน ไปตลาด เล่นอะไรกันเอ่ย
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวอยู่ด้วยนะวันนี้